จริงๆเรื่องสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันถูกผลักดันมานานแล้วนะครับ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มามีการเรียกร้องเรื่องนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็ได้จัดทำในเรื่องของพรบคู่ชีวิตนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เตรียมการเพราะว่าเริ่มมีการเรียกร้องนะครับ และจากนั้นมีการปฏิวัตินะครับ เรื่องนี้ก็เลยไม่ได้พูดถึงอีก ถึงแม้จะมีการพูดถึงก็เป็นวงเล็กๆนะครับ เรื่องนี้หลายคนก็บอกมาไกลเกินฝัน แค่เข้าสภาวาระแรกนะครับถ้าถามคนทุกคนที่เป็น แอล จี บี ที ก็จะรับรู้เรื่องนี้อย่างดีว่ามันกระทบกับพวกเขามากนะครับพรรคก้าวไกลนะครับได้นำพรบฉบับนี้ยื่นวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยื่นไป สอง ปีนะครับ สอง ปีจน สิบห้า ที่ผ่านมา ได้ผ่านวาระแรกเกินความคาดหมายของพวกเราหลายคนเหมือนกันผมผมป๊อปกิติรันครับผู้ร่วมก่อตั้งแล้วกันของกลุ่มนครสวรรค์ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็น ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลนครสวรรค์เขตหนึ่งนะครับ
ชื่อนอตครับนายรัฐศาสตร์แย้มพงศ์นะครับ วันนี้ก็มากับเพื่อนอีกสองท่านนะครับ
ชื่อนางสาวกนกอรรังสีนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบลนะคะ ก็มาจากมหาลัยมหิดลนครสวรรค์เช่นกันค่ะ
ชื่อปาวค่ะมาจากมหิดลนครสวรรค์เหมือนกันค่ะ
พูดถึงแคมเปญที่พวกเราทำเลยก็ได้เลยนะครับ
พวกเราเป็นนักศึกษาจากหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตนะครับ หรือว่าสาธารณสุขชุมชนนะครับ ตัวโครงการครับเกิดจากการที่ผู้บริหารของทางมหาวิทยาลัยครับ แล้วก็คณาจารย์ครับ อยากจะผลักดันนะครับให้เกิดความเท่าเทียมในทุกๆด้านครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องทางเพศครับที่ที่อยากจะให้ ทุกคนมีความเท่าเทียมกันครับ ก็เลยได้มีการเสนอครับเกี่ยวกับการแต่งกายของนักศึกษาเองก่อนครับ ให้ให้มีการแต่งกายตามเพศสภาพ หรือว่าอัตลักษณ์ของเพศตัวเองครับ ตามที่ตัวเองอยากแต่งกายครับ และทางโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ครับ ก็ได้มีการนำร่องครับ โดยให้นักศึกษาครับมีการแต่งกายตามความที่ตัวเองอยากแต่งกายครับ แต่ก็ปัญหาที่เกิดขึ้นครับ พบว่า เราไม่รู้ว่าจะไปเข้าห้องน้ำไหนดีครับ เอ่อเราเรารู้สึกสับสนว่าถ้าเราเข้าห้องน้ำนี้เราจะรู้สึกถูกมองจากสังคมยังไง จากเพื่อนในคณะยังไง หรือว่าเข้าไปแล้วจะมีอันตรายเกิดขึ้นไหมครับ ทางพวกผมครับกลุ่มนักศึกษามหิดลครับ ก็เลยได้นำประเด็นนี้ครับไปพูดคุยกับอาจารย์ครับ กับทางหลักสูตรครับ แล้วก็ได้มีการ ทำโครงการเกี่ยวกับ All Gender Restroom ครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการจัดการความรู้เกิดขึ้นครับ
ได้มีการจัดการแลกเปลี่ยนความรู้ในวิชา เค เอ็ม อะค่ะ เรียบร้อยแล้วก็พบว่าพวกเราอะค่ะต้องการแค่ห้องน้ำที่มีความปลอดภัย แล้วก็สามารถเข้าได้ทุกเพศ โดยที่ไม่แบ่งเพศเหมือนที่บ้านเราอะค่ะ ก็ดังนั้นพวกเราจึง อ่าแลกเปลี่ยนกันว่าจะใช้ อ่าพื้นที่ตรงไหนในมหาวิทยาลัยของเราอะค่ะเป็นห้องน้ำต้นแบบของ All Gender Restroom ค่ะจึงอ่าได้เสนอเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งของหอพักหญิงค่ะซึ่งเดิมมีอยู่แล้วค่ะจึงอ่าซึ่งจะมีทั้งโถฉี่ของผู้ชายแล้วก็จะมีทั้งชักโครกอะค่ะก็ในห้องน้ำเนี้ยค่ะก็จะมีนักศึกษาค่ะก็จะช่วยกันทำความสะอาดด้วยกันอยู่แล้วค่ะค่ะก็เลยใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นต้นแบบในการจะทำต่อไปค่ะ
จริงๆเป็นเรื่องที่เรียบง่ายมากมันก็คือห้องน้ำรวมนั่นแหละถูกนะแต่ว่าถูกเอ้ยอย่างน้อยมันมีสัญลักษณ์ที่เป็น all gender ก็คือเพศชายหญิงแล้วก็ เอ่อ แอล จี บี ที คิว พลัส เราพูดอย่างนี้เนาะแล้วก็พวกเขาก็ดูแลกันเองเรื่องของสะอาดไม่ได้ปล่อยภาระนี้ไปกับแม่บ้านหรือของใครก็คือเป็นความรับผิดชอบร่วมกันจริงๆเดี๋ยวอยากจะถามเหมือนกันว่าคนที่เข้าเนี่ยเป็นยังไงหรือเฉพาะว่า ผู้ชายจะไม่เข้าใช่ไหมหรือว่าจะเป็น แอล จี บี ที เข้าที่ใช้งานจริง
เราเข้าได้ทุกคนทุกเพศเลยค่ะก็คือห้องน้ำเนี้ยเราผลักดันไม่ได้ไม่ได้แค่กลุ่ม แอล จี บี ที คิว นะคะคือทั้งเพศชายทั้งเพศหญิงสามารถเข้าได้ แล้วก็ เรามีการ สัมภาษณ์กับ ขออนุญาตพูดเรื่องศาสนานะคะคือคนคนที่เป็น อิสลามที่เขาเป็น แอล จี บี ที คิว ค่ะเขาก็มาสะท้อนว่าเขาไม่สะดวกเลยที่ที่จะเข้าห้องห้องน้ำตรงเนี้ยแต่พอมันแต่พอมีโครงการ All Gender Room นะคะเขาถึงแบบมีรู้สึกมีความสุขรู้สึกว่าตัวเองไม่ถูก แบ่งแยกไม่ไม่ถูกกีดกันจากจากจากเพศที่เป็นเพศชายเพศหญิงค่ะคือเขามีความสุขในการเข้าเหมือนเขาเข้าห้องน้ำที่บ้านตัวเองที่เราแบบไม่ได้แบ่งแยกเขาสบายใจค่ะ
จริงๆมีสส ทางพิษณุโลกท่านหนึ่งที่เป็นคริสเตียนแล้วก็ก็มีการพูดคุยแล้วก็พูดถึงมันมีความเปลี่ยนแปลงมากแล้วในทางด้านศาสนาเนาะในทางด้านความเชื่อเมื่อก่อนอาจจะแบบไม่ได้ทำพิธีให้เลยสำหรับคนที่อยู่ในอยู่ใน ผมเรียกว่าเพศสภาพนี้เนาะพูดในมุมของ คนทั่วไปเนาะอยากจะทราบว่าปัญหาลึกๆจริงๆของคนที่เรื่องห้องน้ำเนี่ย มันมันมันคืออะไรอยากให้คนที่ น้องๆสื่อสารในมุมของคนที่เป็นกลุ่ม แอล จี บี ที พลัส หน่อย
เราอยากเข้าห้องน้ำทุกที่เหมือนเป็นห้องน้ำที่บ้านตัวเองแค่นั้นค่ะเพราะว่าห้องน้ำที่บ้านเราก็ไม่ได้แบ่งนะครับว่าอันนี้คือห้องน้ำพ่ออันนี้ห้องน้ำแม่เราเข้าทุกคนรวมกันที่บ้านได้แค่นี้เลยค่ะเพราะว่าถ้าเราได้เข้าห้องน้ำเหมือนห้องน้ำที่บ้านเราก็จะมีความสุขแบบ ไม่ต้องไปแบบกังวลอะไรค่ะ
พวกเราเองก็อยากจะทราบเหมือนกันเนาะมอมหิดลเนี่ยที่อดีตที่เคยอยู่ที่บึงเสนาทเนาะใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
ย้ายไปแต่ย้ายไประยะใหญ่แล้วมีการก่อสร้างตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วแล้วก็ตรงนั้นเขาเรียกว่าคือคือมันถูกเรียกว่ามหาลัยหรือยังยังเป็นวิทยาเขตหรือยังไงลองเล่าให้พวกเราตรงนี้ฟังหน่อย
โครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์นะครับก็เมื่อก่อนครับได้จัดตั้งอยู่ที่บึงเสนาทครับแต่พอเกิดปัญหาน้ำท่วมขึ้นครับก็เลยได้มีการย้ายไปที่พยุหคีรีครับตำบลเขาทองครับมีการสร้างขึ้นใหม่ครับโดยโดยตอนนี้ครับก็ยังถือว่าเป็นเป็นคณะละกันครับของทางมหาวิทยาลัยมหิดลครับโดยที่จะอยู่ภายใต้โครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์นะครับ
การที่มีมหาลัยอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการ เราเรียกอะไรมันทำให้มันทำให้เมืองมันเติบโตขึ้นเนาะเพราะว่าการที่มาเรียนของนักเรียนในที่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างมหาลัยมหิดลที่มีชื่อเสียงทางด้านการแพทย์นะครับก็จะเป็นเอ่อ เอ่อเป็นองค์ความรู้แล้วก็มันก็พัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่นั้นด้วยนะโดยเฉพาะพื้นพื้นที่เขาทองที่ได้ไปจัดตั้งนะครับก็จริงๆผมชื่นชมนะครับทางมหาลัยแล้วก็วิธีคิดของผู้ที่ริเริ่มจัด ให้มีมหาลัยแบบนี้ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ทางวิทยากรอีกท่านเรามาแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญอาจารย์วีวีขอเสียงปรบมืออาจารย์วีวีครับด้านหลังนะครับผมต้องขออภัยอาจารย์วีวีด้วยไปสื่อสารเวลาผิดพลาดไปนิดนึงอาจารย์วีเชิญครับ
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะฮะก็คืออ่าจริงๆแล้วคือทุกคนจะรู้จักว่าอาจารย์วีวีนะฮะในนามจริงๆคืออาจารย์วีรพลสโมสรอดีตคืออาจารย์ภาษาไทยนะฮะสอนที่นครสวรรค์เนี่ยสอนอยู่ที่ใครรู้จักภวนไหม นะในสมัยนั้นคือตรงวิกซีสองเนาะนะฮะก็จะอยู่ตรงนั้นแต่ตรงนี้คือไม่มีละนะฮะก็ย้ายไปหมดนะก็เป็น อาอดีตอาจารย์สอนอยู่ที่นั่นนะแต่ปัจจุบันเนี้ยลาออกแล้วเรียบร้อยนะฮะ ลาออกแล้วเรียบร้อยเนาะ <laughs> ก็ก็ทำอาชีพอิสระส่วนตัวในความที่ตัวเองชอบและก็รักนะฮะก็มีเท่านี้นะฮะก็อยู่นครสวรรค์นานมากจนเป็นคนนครสวรรค์ไปเรียบร้อยแต่เดิมทีไม่ใช่คนนครสวรรค์นะ นะฮะไม่ใช่คนที่นี่เลยเป็นคนลพบุรีนะฮะแต่มาอยู่ที่นี่คือ ลืมไปแล้วว่าทางกลับบ้านตรงไหน <laughs> ก็เป็นคนนครสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้วฮะ
เพศวิถีนี้ แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับ ในอดีตอาจจะไม่รู้ว่ามันลำบากแค่ไหนนะฮะไม่มีการสื่อสารไม่มีโซเชียลมีเดียไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครที่เป็นเพื่อนเราบ้างแล้วเห็นยังไงบ้างอยากให้อาจารย์พูดถึงประสบการณ์ของอาจารย์เกี่ยวกับเอ่อเรื่องความไม่เท่าเทียมเรื่องนี้แล้วกันครับยังไงครับ
ได้อะได้ได้ยินดีมากมันเป็นการสะท้อนถึงความรู้สึกที่ที่มันรู้สึกมันเก็บมานานมากนะฮะคือจะบอกว่าก่อนอื่นเลยถ้ามันมี กฎหมายใดๆก็แล้วแต่ที่มาเอื้อกับ แอล จี บี ที หรือว่ากลุ่มเพศทางเลือกเนี่ยเรายินดีมากถ้าถามว่าในสมัยก่อนเพียงแค่คิดไม่ต้องพูดถึง มันเป็นไปไม่ได้เลย ในสมัยเมื่อหลายๆปีก่อนต้องบอกให้ฟังว่า เพศสภาพที่เกิดมาแล้วมีความสุขที่สุดคือเพศชายและเพศหญิง เด็กชายและเด็กหญิงเท่านั้นที่จะมีความสุขอยู่บนสังคมได้ถ้านอกเหนือจากนั้นคืออะไร เดินไปปุ๊บคำสรรพนามแรกเลยคือกระเทย ไม่มีนะตุ๊ดเก้อะไรไม่มีกระเทยเท่านั้น คำนี้เป็นคำคำเรียกที่ถูก อะไรอะที่ถูก ตราไว้ในความรู้สึกของคนที่เป็น แอล จี บี ที ในสมัยนั้นยุคนั้น นะจะเดินไปไหนกระเทย อยากเตะบอลเหรอเดินผ่านสนามฟุตบอลเนี่ยไม่ต้องเตะเฮ้ยกระเทยอยากเตะบอลเว้ยไม่ต้องเตะแค่เดินผ่านก็ขำแล้ว นะเพราะฉะนั้นปุ๊บ การที่จะมีความสุขใดๆ ที่เราจะมีความสุขแล้วก็คือดำรงชีวิตอยู่ได้คือ หนึ่งตั้งใจเรียนสองประพฤติดีประพฤติชอบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เท่านั้นอย่างอื่นปุ๊บอ้าปากไปมาไม่ได้เลย นะอยู่ในห้องเรียนเพื่อนชายก็แกล้ง ความสุขล่ะตรงไหนเพื่อนหญิง เพื่อนผู้หญิงในกลุ่มที่เป็นผู้หญิงของเราเนี่ยมีความสุขมาก พอเห็นเราไปกับผู้หญิงปุ๊บก็เอ้ยเป็นไงล่ะ อีกกระเทยนะมันมีอยู่กับผู้หญิงอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ นี่ความสุขอื่นๆใดๆทำไงอีกเล่นตุ๊กตา ในสมัยก่อนบาร์บี้ก็ไม่มีเป็นตุ๊กตากระดาษ เคยเคยรู้จักไหมตุ๊กตากระดาษเมื่อก่อนแผ่นละบาทนะ ใช่ไหมที่แกะออกมาปุ๊บ <laughs> นั่นแหละแล้วก็เล่นนะเปลี่ยนชุดนะก็จะมีความสุขในตุ๊กตาแผ่นกระดาษนะเมื่อก่อนแผ่นละบาทนะบาร์บี้ก็ไม่มีนะ
เคยเห็นเคยเห็น
ก็มีความสุขของเรานะ เพราะว่านอกนั้นคืออะไรอ่ะเกิดขึ้นมาก็คือ ตัวประหลาดวิปริตผิดเพศ ใดๆก็แล้วแต่คำพวกนี้คือ ส่งมอบมาให้เราทั้งนั้นเลย ทั้งๆที่ไม่เคยถามเลยว่าเราอยากเป็นไหมอ่ะ เราอยากเกิดแบบแบบนี้ไหม แต่มันปฏิเสธไม่ได้นะ ไปฟ้องร้องบอกใครก็ไม่ได้นะทุกอย่างมันคือความเก็บกดกดดัน ความอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ข้างในแต่เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ ถูกไหมถามว่าเพศนี้ในสมัยนั้นมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี คนไม่ดีก็มีคนดีก็ไม่น้อยถูกไหมฮะแต่ถามว่าในสมัยนั้นทำไง ต้องอยู่ให้ได้ต้องอยู่ให้ได้และผ่านมันมาให้ได้ นะคิดจะมีคู่มีครองไหมโอ้ยชอบกันมากรักกันมาก หลบซ่อนซ่อนยิ่งกว่าเล่นซ่อนแอบในสมัยนั้นสมัยหนึ่งปุ๊บภาพยนตร์สร้างมาเพลงสุดท้ายเคยได้ดูไหมฮือฮามากกระเทยเป็นนางเอก โอ้ยตายแล้วเป็นแบบว่าไอดอลตอนนั้นแต่ว่า ถามว่าคนยอมรับไหมก็ไม่ยอมรับ แต่ถามว่ากลุ่ม แอล จี บี ที ในสมัยนั้นคือฮือกันไปดู นะฮือไปดูโรงหนังก็ไม่ใช่เมเจอร์นะ เป็นโรงหนังสมัยก่อนนะนะฮะในยุคนี้คงไม่ได้สัมผัสนะโต๊ะไม้เนี่ยเนาะโต๊ะไม้
ที่ที่ว่าขายเรื่องควบด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นโรงหนังแบบว่าทั่วๆไปในสมัยนั้นโอ้โหลุกดูกันแบบฮือฮามาก แล้วก็เป็นนั่นแหละเป็นจุดประกายแรกที่ทำให้ มีความรู้สึกว่าเอาละ กระเทยในยุคนั้นน่ะมันมีตัวตนแล้วมันต้องทำอะไรได้มากกว่าการหลบๆซ่อนๆ ถูกไหมฮะมันนั้นเป็นเป็นการจุดประกายแรกเลยว่า กระเทยมันต้องมีอะไรมากกว่านี้นะฮะนี่คือคือสิ่งที่ มันอยู่มันอยู่ลึกๆข้างในสมัยนั้นเพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย เก่งมากพูดเลยแล้วพอถึงตรงนี้ปุ๊บมันมีกฎหมายรองรับ ใดๆเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเรายินดีกับเด็กรุ่นนี้สมัยนี้ ถามว่าเด็กรุ่นนี้ เด็กอนุบาลเนี่ยใส่รองเท้าส้นสูงเดินเนี่ยแม่ชอบอุ้ยน่ารักจังเลยลูกดีแม่ยอมรับพ่อแม่โอเค ลูกเกิดมาเป็นอะไรก็ได้แต่แต่ขอเป็นคนดีนะลูกพ่อแม่โอเคมาก ลูกอยากเล่นอะไรอยากซื้ออะไรโอเคหนูอยากเป็นอะไรเป็นเลยลูกเราก็เห็นตามสื่อต่างๆถูกต้องไหมฮะ แต่ถามว่าในยุคนี้สมัยนี้เป็นอย่างนั้นแต่ในยุคนั้นสมัยนั้นไม่ได้ ไม่ได้เลยแต่คำว่าเขาไม่ได้ต้องไม่ได้เลยอย่างนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นปุ๊บจะบอกว่าในเด็กรุ่นนี้สมัยนี้มีความรู้สึกว่าเรา ถามว่าอิจฉาไหมเราอิจฉามากนะกับสิ่งที่เขาได้รับจากสังคม มากๆแล้วก็การยอมรับของสังคมด้วยเพราะฉะนั้นจะมีอะไรก็มาแล้วแต่มารองรับเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเรายินดีนะแต่ถามว่าเคยบอกคุณป๊อปว่า ในยุคนี้บางทีไม่ต้องรอกฎหมายและหลายคู่ลุกขึ้นมาแต่งงานกันเลย ออกสื่อ ฝ่ายหญิงฝ่ายชาย ผู้ปกครองสองฝ่ายยอมรับไม่ต้องรอกฎหมายแล้ว ฉันต้องการประกาศให้โลกรู้ว่าฉันรักกันฉันแต่งงานกันฉันต้องการอยู่ด้วยกัน นะไม่ต้องมีกฎหมายมารองรับและหลายคู่ก่อนหน้านี้ปฏิบัติแล้วด้วย นะเราก็จะเห็นตามสื่อนะฮะเพราะฉะนั้นพอมีรองกฎหมายมาปุ๊บเนี่ยเราโอมีความรู้สึกโอ้ นะนั่นคือสิ่งที่ มันเปลี่ยนแล้ว มันเปลี่ยนแล้วมันเป็นเปลี่ยนที่มันส่งมอบให้มากับพวก แอล จี บี ที พวกอ่าเขาเรียกว่าอะไร เรสมั่งพวกอ่า มันมีอีกเพศหนึ่งก็คือว่าเป็นที่ผู้หญิงที่อยากเป็นผู้ชาย นะ trans man เนาะ trans man เนาะคือ ทุกอย่างทำทุกอย่างให้เป็นผู้ชาย สามารถพูดได้เลยว่าไปต่ออวัยวะเพศให้เกิดขึ้นผ่าตัดหน้าอกเอามดลูกออก กินทอยฮอร์โมนเพศชายเข้าไปจนเป็นผู้ชายโดยไม่รู้เลยว่าเดินสวนกันเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงเป็นนางสาว เนี่ยเขาเรียก trans man ก็มี แล้วมีเยอะมากด้วย
เรียกว่า trans man
trans man ใช่
เปลี่ยนไปเป็นผู้ชาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
จากหญิงเป็นชายร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ว่ามีอวัยวะเพศ มีสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้เหมือนผู้ชายเลย แต่ว่า ถ้าเท่าที่ศึกษาเคยนี้ขออนุญาตพูดว่ามันคือลำบากมากกว่าการที่ผ่าตัดเอาออกอย่างอย่างอย่างเพศชายเนี่ย แอล จี บี ที คือผ่าเอาออกแต่นั่นคือผ่าเอาเข้า ใช่คือตั้งแต่มดลูกเลยต้องต้องเอามดลูกออกฉันไม่ต้องการมีลูก หน้าอกก็ออกนี่ง่ายแต่การต่ออวัยวะเพศเนี่ยให้เหมือนผู้ชายเนี่ย อันเนี้ยยากโดยการที่ว่าเราเอาผิวหนังจากแขนเนี่ย เลาะไปแล้วไปปั้นองคชาตให้เกิดขึ้น แล้วก็ต่อท่อปัสสาวะโอ้เยอะแยะแต่ถามว่าเขาทำทำไม เพราะเขาไม่ต้องการเป็นเพศสภาพที่เขาเป็น ใช่ฮะคุณป๊อปเนี่ยคือแล้วมันก็จะมีกฎหมายใดๆมารองรับตรงนี้แล้วก็คือว่า ยินดีอ่ะเนาะไม่รู้พูดยังไงยินดีอ่ะไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เขารู้สึกยังไงกันนะถูกไหม เนาะเพราะว่าพวกเราเกิดมาพร้อมแล้วไง
อดีตอยากให้อาจารย์เล่าหน่อยว่าในช่วงช่วงในเริ่มต้นกับครอบครัวที่เรารู้ว่าเป็นตรงนี้แล้วมันถูกปฏิบัติอย่างไรครอบครัวเข้าใจไหมช่วงกลางช่วงที่อาจารย์มาใช้ชีวิตมีคู่ ปัจจุบันเป็นอย่างไรอันนี้อาจารย์พูดได้แล้วก็อาจจะเป็นการสอนหรือการแนะนำเนาะ
เคยมีคำถามจากพ่อคำหนึ่งว่า อ่าเมื่อไหร่จะแต่งงานมีเมียพ่ออยากอุ้มหลานโอ้โห
ตอนนั้นถามอายุเท่าไหร่ครับตอนตอนที่อาจารย์อายุเท่าไหร่คุณพ่อถาม
อะไรนะ คือคือคือจบปริญญาแล้วอะไรแล้วทำงานเริ่มทำงานแล้วเขาก็รู้ว่าคือเราเราควรจะต้องมีครอบครัวได้แล้วแต่ทำว่าในก็บรรดากลุ่มเพื่อนกันเขามีผู้มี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 ภรรยากันหมดแล้วแต่ว่าถามว่าพ่อก็คือเห็นว่าแล้วทำไมเราไม่มีแต่ถามว่าความเป็นพ่อเป็นแม่เขารู้ไหมว่าลูกเขาไม่ได้รู้ เขาเลี้ยงเขามาเขารู้ว่าลูกเขาเป็นอะไรแต่เขาว่าคือเขาก็พูดจากความรู้สึกว่า ก็พ่ออยากจะให้หนูเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าความรู้สึกพอพ่อพูดมาพ่ออยากจะให้หนูแต่งงานมีเมียอย่างเงี้ย คุณป๊อบมันบีบมากแบบคือคำว่ามีเมียนี่คือคือมันมันบีบเรามากแต่ถามว่าเราพูดอะไรได้ไหมเราก็พูดไม่ได้แต่ถามว่าคำตอบมีให้พ่อไหมก็ไม่มี เท่านั้นเองสิ่งที่พูดในพูดได้นะตอนนั้นคือว่ายังไม่พร้อม แต่ถามลึกๆข้างในคือปฏิเสธทุกอย่างเลยมันปิดประตูกั้นอย่างเงี้ยถูกไหมเพราะเรารู้ว่าเรารักในเพศที่เป็นเพศเดียวกัน เราไม่ได้รักในเป็นความเป็นคือเราไม่ได้ความเป็นมีภรรยาเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำให้ให้พ่อกับแม่ได้คือเราก็ทำ เรียนจบประพฤติดีอย่างเงี้ยฮะคือต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เลยนะ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แต่ถามว่าเที่ยวกลางคืนไหมมันก็ต้องมีบ้างตามสภาพแบบคือวัยรุ่นเนาะถูกไหมแล้วเป็นสังคมแบบนี้เนี่ยกิ๊กการ์ดเพื่อนฝูงมีอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเที่ยวมีอะไรแต่ถามว่าเป็นคนที่ไม่ได้ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ เท่านั้นเอง นะก็คือคือคือประคองตนมาให้แบบว่า ให้ดีที่สุดแล้วพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บพอพอเขาถามมาอย่างเงี้ยปุ๊บมันมันบีบหัวใจคุณป๊อป นะฮะแล้วเราก็คือคือตอบแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนคือทางบ้านก็จะรับรู้แล้วว่าเออ ก็ต้องยอมรับในความที่เราเป็นแล้วล่ะแล้วเขาก็ไม่ถามอีกเลยเท่านั้นเองฮะ
ขอในช่วงกลางนะครับในช่วงกลางที่อาจารย์ที่ใช้ชีวิตเรียนจบแล้วก็ออกมา อาจารย์ใช้ชีวิตครอบครัว หรือเปล่าผมขออนุญาตนะครับ
ใช้ชีวิตครอบครัวแต่ว่าไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้เปิดเผยเพราะว่าเนื่องจากสังคมทางฝ่ายเออคือคือคือครอบครัวของฝ่ายชายเราให้เกียรติเขาเขาก็มีลูกผู้ชายคนเดียว เรามีความรู้สึกว่าเขาก็ต้องการให้ให้ให้ลูกเขาว่ามี มีคู่ครองเป็นผู้หญิง ก็เลยแบบว่าไม่ได้เปิดเผยใดๆ ใช่ฮะเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยถามว่าในระยะกลางเนี่ย คือจะบอกว่าสังคมที่บ้านจะเป็นคือเราจะไม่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 อะไรมากมายก็คือ จะให้ให้เกียรติพ่อแม่อยู่กับพ่อแม่แล้วก็คือพ่อแม่อยากได้อะไรซื้อให้ทุกอย่างนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอออกมาจากบ้านปุ๊บมาสู่สังคมเพื่อนมันเป็นตัวตน พอจบมหาลัยเนี่ยคือมันเป็นตัวตน นะคือมันแสดงออกได้เต็มที่เพราะตอนนั้นมันเป็นยุคเปลี่ยนด้วยยุคที่ว่า อ่าการยอมรับมันมากขึ้นเราก็สามารถที่จะเป็นตัวตนสามารถที่จะ เดินบิดได้โดยไม่ต้องอายใครอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้กระเป๋าสีสวยๆได้โดยไม่ต้องเกรงว่าเขาจะมองว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าตอนนั้นนะก็เต็มที่คือแค่นี้นั่นคือระยะกลางใช่ฮะแต่พอเข้าสู่ชีวิตการเป็นงานโดยเป็นโดยเป็นอาจารย์ปุ๊บเนี่ยมันก็อยู่ในกรอบแหละมันก็คือต้องต้องเข้าสู่ระบบที่มันมันต้องมันต้องเป็น แม่บทที่ดีเนาะ
อยากให้อาจารย์แนะนำพวกเขาครับว่าเขารู้สึกว่าตัวเองแตกต่างเขาควรจะทำยังไงเขาควรจะสื่อสารกับพ่อแม่ แบบไหนยังไงแล้วก็อาจจะพูดถึงผู้ปกครองเราด้วยครับเชิญครับ
คือจะบอกว่าถ้าถ้าเป็นเด็กในยุคนี้เนี่ยคือไม่ต้องบอกเขาว่าเขาเป็นอะไรเขาจะรู้จักอ่า อะไรในตัวเขาเนื่องจากว่าเขาจะเข้าสู่สังคมที่มันอยู่ เขาเรียกว่า สังคมที่ที่ที่ตรงไหนที่มอบบทบาทอะไรให้เขาบ้าง ใช่ฮะอย่างเช่นโรงเรียนอ่ะอย่างตอนเนี้ยอ่ะเธอเป็นประเภทอะไรอ่ะเธอนำไปเลยเธอทำพานไว้ครูอ่ะเธอทำไปเธอนำเพื่อนการแสดงนู่นนี่เธอทำเป็น leader ใช่ไหมเธอเอาไปดูคทากรเธอไปคุมสแตนเชียร์มันมีโอกาสอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะมากมาย นะฮะแต่ถามว่าสมัยก่อนมันไม่ได้ตรงนี้เพราะฉะนั้นปุ๊บไม่ต้องไปบอกเขาว่าเขาเขาเป็นอะไรตอนไหนเขาจะรู้ตัวเขาเองเลยแต่การประคับประคองให้เขาอยู่ยังไงเนี่ยคือจะพูดยังไงดีอะการที่ว่าคนจะเดินไปที่เส้นตรงได้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวตนด้วยถูกไหมฮะคนจะเลวคนจะดีเนี่ยบางทีมันต้อง มันก็ต้องมีคนสอนคนชี้แนะถูกไหมฮะถามว่าน้องๆที่เป็นเพศสภาพแบบนี้มันไม่ใช่ว่าดีทุกคนแล้วมันก็ไม่ได้เลวร้ายทุกคนไปเมื่อไหร่แต่ถามว่าสิ่งที่เรามอบให้ก็คือนั่นแหละค่ะคำสอน นะบทบาทว่าต้องทำตัวยังไงอะไรยังไงต้องบอกเขา เพราะบางคนออกนอกลู่ไปก็มีและหลายคนต้องยอมรับว่าตั้งขนาดนี้ แอล จี บี ที ที่ไปติดยาก็มี ใช่ไหมฮะเพราะนั้นปุ๊บทุกเพศเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นคำบอกกล่าวคำสั่งสอนเนี่ยเราต้องมอบให้เขาในทิศทางที่ถูกต้องครับคุณป๊อบ
ขอบคุณอาจารย์ครับก็เดี๋ยวท้ายนี้ผมขอสรุปเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะงงว่าพรบสมรสเท่าเทียมคืออะไรพรบคู่ชีวิตคืออะไรมันแตกต่างกันอย่างไรทำไมพรรคก้าวไกลถึงนำเสนอและยืนว่ายืนยันว่าสมรสเท่าเทียม เท่านั้นนะถึงที่จะที่ที่จะ ช่วยเหลือพวกเขาที่จะให้พวกเขาเท่าเทียมกับทุกคนนะครับ ผมพูดอย่างนี้นะครับพรบคู่ชีวิตนะครับกับพรบสมรสเท่าเทียมนะครับที่เรานำเสนอ จะมีเรื่องอายุก่อนนะครับอายุขั้นต่ำขั้นขั้นต่ำในการจดทะเบียนได้นะครับพรบคู่ชีวิตเนี่ยจะแตกต่างอยู่สองข้อสำคัญก็คือ เรื่องเริ่มต้นจากอายุสิบเจ็ดปีแล้วก็ในของคู่สมรสเนี่ยสิบแปดปีจริงๆไม่ได้ต่างกันมากนะครับเรื่องนี้ ในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งพรบคู่ชีวิตเนี่ยจะไม่มีการมั่นนะครับการมั่น จะไม่มีในเรื่องนี้ในขณะที่พรบสมรสเท่าเทียมนะครับมีมั่นได้นะครับแล้วก็พรบคู่ชีวิต ครับก็ยินยอมให้มีการรักษาพยาบาลนะครับ ดำเนินคดีแทนนะครับจัดการเรื่องทรัพย์สินร่วมกันรับบุตรบุญธรรมร่วมกันได้แล้วก็รับมรดกกรณีที่ไม่ได้ระบุไว้ในพินัยกรรมนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น ต้องเรียกว่าทางรัฐบาลก็หยิบยื่นเรื่องนี้ผ่านพรบคู่ชีวิตนะครับที่ที่นำเสนอมอบให้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการเข้าถึงสวัสดิการของสิทธิและประโยชน์ของคู่ชีวิตนะฮะที่พรบคู่ชีวิตยังไม่มีแล้วก็มีความยากลำบากในการทำงานเพราะมันติดกับกฎหมายหลายข้อนะครับจริงๆกฎหมายเนี้ยมันเพื่อยืนยันว่าบุคคลแต่งงานกับบุคคลได้เท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องของพรบสมรสเท่าเทียมแล้วก็ฝากทุกท่าน ถึงแม้พรบสมรสเท่าเทียมจะผ่านสภาในวาระแรกในวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับแต่ก็ยังมีอีกสองวาระนะครับซึ่งต้องมีการพิจารณาควบคู่กับ ของพรบคู่ชีวิตนะครับแล้วก็ผ่านสภาอีกครั้งแล้วผ่านวุฒิสมาวุฒิสมาชิกอีกครั้งหนึ่งก็ฝากทุกท่านติดตามนะครับก็วันนี้ผมก็ขอบคุณนะครับอาจารย์วีวีนะครับที่มาพูดคุยถึง ชีวิตเพศวิถีความยากลำบากในสมัยนั้นเนาะแล้วก็น้องๆจากมหิดลนะครับโดยน้องนอตนะครับแล้วก็
ลำบากใช่
เพื่อนๆนะครับที่มาร่วมกับเราในวันนี้ครับวันนี้พวกเราเดี๋ยวขอตัวไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวถ่ายรูปกับอาจารย์กับทีมด้านนี้